คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
อ่ะก็สวัสดีทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับช่องน้องมหาแล้วนะวันนี้เนี่ยก็มาตามเกมใหม่สดๆเลยนะครับผมนะก็ได้มีการไปลองเจิมมาสักนิดสักหน่อยแล้วนะอาจจะไม่ได้เล่นเยอะสักเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้เนี่ยทุนเราเนี่ยเยอะจริงๆนะครับผม สองพัน กว่าบาทนะก็ถ้าใครที่อยากตามเกมนี้เนี่ยตามเวลาอัตราการตรงกันแตกก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดนะครับผมสำหรับตัวกลุ่มบทไทม์แล้วนะมา เริ่มกันเลย bet ห้ามหาโหดอืม ก็ได้มีการลองไปกดอ่าเจิมสักนิดสักหน่อยละนะครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ทาง พี จี ทำออกมาได้ดีนะ ถือว่ารูปบงรูปแบบอะไรเงี้ยอันนี้พูดถึงรูปแบบนะไม่ไม่ได้พูดถึงการจ่ายนะ เออรูปแบบในการแบบคอมบงคอมโบอะไรเงี้ยเขาถือว่าทำออกมาได้ดีฮะ แต่ว่าจะจ่ายดีไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวว่ากันอีกเรื่องนึงนะครับผม วันนี้ก็ตามอัตราการแตกกันมาสดๆสดๆนะครับผมนะในตัวกลุ่มประธานเนาะ เปิดด้วย bet ห้ามาก็ เงียบใส่ก่อนเลยฮะ อ่านี่ทุกคนหลักๆของเกมนี้เนี่ยมันจะคือไอตัวนี้ทุกคนนะไอตัวโจรที่เป็นวายเนาะ แล้วก็ จะมีตู้เซฟเรียงกันอยู่หกอันนะครับผมก็คือ ถ้าวายโผล่มาเนี่ยเป็นโจรเนี่ยโผล่มาเมื่อกี้เนี่ยปุ๊บ แล้วก็มีคอมโบแตกเนี่ยมันก็จะกระโดดหนีไปเรื่อยๆจนมาลงในช่องของตู้เซฟนะแล้วมันจะเปลี่ยนอ่ามันจะเหมือนจะขโมยเงินออกมานะครับผมแล้วให้ทั้งแถวเนี่ย เป็นเหมือนตัวคล้ายๆตัววายทุกคนนะ ก็ทั้งแถวเลยนะครับผม เป็นถุงตังนะนะเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นเองเนาะบางบางคนเนี่ยเผื่อยังไม่เห็นรูป แต่บางคนเนี่ยอาจจะไปดูรีวงรีวิวมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ ลองลองดูผมเล่นอีกสักคนหนึ่งแล้วกันนะ ถึงว่าแล้วหน้ากระดานทำไมลงช้าช้าลืมเปิดเทอร์โบอ่านี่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 ทุกนะ มาจะเป็นตัวเหมือนถุงตังวายอย่างเงี้ยแล้วเรียบร้อยก็มาจ่ายตรงนี้ ทั้งแถวคอมโบแน่ๆโอ้โหไปได้แถวบน ก็เหมือนจะแยกฝั่งด้วยนะทุกนะไม่ได้แบบคอมโบในฝั่งเดียวกันด้วยนะนะก็คือ ฝั่งไหนฝั่งนั้นเนาะ อันนี้มันมันจะมีเป็นบางรอบที่มันอาจจะไปเชื่อมกันนะผมก็ ยังงงๆกับตรงนี้อยู่นะครับผมแต่ว่า สุดท้ายไม่ว่าจะเป็น เทคนิคไหนสูตรไหนคอมโบไหนการจ่ายแบบไหนแม่งก็อยู่ที่เงินที่มันจ่ายออกมาแล้วนะมันดีหรือเปล่าแค่นั้นเอง เออถ้าเกมนี้เนี่ย คอมโบบอกโอ้โหตุ้มตามตุ้มตามแบบเป็นสิบยี่สิบรอบเนี่ยแต่ว่าการจ่ายออกมาเนี่ยไม่ได้แบบดีเลยคนก็ไม่เล่นเหมือนเดิมนะครับผมทุกๆเกมแหละเป็นอย่างนี้ เกมใหม่ๆของ พี จี เนี่ยไม่ค่อยจะมีเกมที่มันแบบนิยมแบบจริงๆจังๆสักรอบแล้วนะ อุ๊ย ยังไง อุ๊ย นะ โอ้โห นาฬิกาไม่ได้ อ่ะน้องนะซื้อฟรีเกมสักรอบแล้วกันเนาะ สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทน้องนะซื้อไปห้าไปเลย โอ้ยสวย อุ้ยวายอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยแล้วนะ โอ้ไม่ได้เชื่อมแต่ว่าได้ free spin มาแล้วนะ ก็ เป็นตัวสัญญาณเนี่ยจะเป็นบวก free spin หนึ่งรอบนะครับผม แต่ผมว่าฟรีเกมเกมนี้เนี่ยมันจะออกยืดเยื้อนิดนึงนะ เดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆแล้วกันว่า การจงกระจ่ายมันเป็นยังไงเนาะ สวย อืม โอ้โห มึงจ่ายฝั่งนี้แต่ไปโดดไปฝั่งนู้น นะ มันจะได้คอมโบได้ยังไง สองร้อยสามสิบเก้าเรียบร้อยวายตรงนี้จ่ายมาสวยงามเรียบร้อยกระโดดมาอีกตรงนี้ลงมาเรียบร้อยฮะแถวนี้ ได้แล้วเปิดอยากเห็นแบบมันเปิดแบบทุกช่องอะมีไหม คอมโบสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยจะเป็นบุญตาได้หรือเปล่า เอ้า ได้นะนี่คอมโบ แต่ยากนะถ้าไปอยู่มุมเนาะ ถ้าอยู่ช่วงกลางๆเนี่ยผมว่าได้อยู่ แต่ถ้าไปอยู่มุมเลยเนี่ยน่าจะยาก หรือว่าเกมนี้มันต้องอัด bet หนักๆสักรอบเนาะเดี๋ยวผมลองดูแล้วกันนะครับผมก็ อ่าเป็น bet ยี่สิบแล้วกัน bet ยี่สิบธรรมดาชิวๆไป โอ้ย ไม่ได้ว่ะ อ่ะ ขยับ เปื้อง ขยับขึ้นไปบน โอ้ มึงก็บนเกิน หมายถึงช่องหน้านี่ไม่ได้บนนู่น อันนี้ก็ไปไกลเกินนู่นนะ ทำไมกดเริ่มไม่ออกแล้วเนี่ย สองพันกว่าบาทแล้ว ตอนนี้เหลือแค่พันเดียวแล้ว เอาเว้ย มันต้องมีสักรอบแล้ววะ เบ็ดสูงสูงเบ็ดหนักๆเนี่ย โอ้โห ไม่มาเลยโทษนะ ตายห่าแล้วอย่างงี้ อันนี้เกินไปแล้วนะ ผมไปเล่นรอบก่อนหน้านี่คือคอมโบดีมากนะ คอมโบแตกสวยมากนะ แต่ว่าไม่ได้เล่นเยอะนะ ก็คือ ก็คือ อ่า เห็นเกมใหม่มาปุ๊บเนี่ย มีอัตราการแตกก็ รีบเข้าไปเล่นรีบเข้าไปกดเลย ก็ได้สักแป๊บนึง เอ้ย เริ่มแตกเริ่มดีแล้วว่ะ หยุดแล้วก็อัดคลิปดีกว่า อย่างที่ทุกคนเห็นเลยฮะ อาการก็เป็นประมาณนี้เลย พออัดคลิปปุ๊บ กูไม่แตกซะงั้น โอ้โห สองร้อยกว่าบาท แม่งไม่ออกเลยเลยนะ ตอนนี้ จาก สองพัน เหลือ สองร้อย เออ ไว้ทีแรกเหมือนจะจ่ายดี ไว้หลังๆมาเริ่ม เริ่มไม่มีตัวจ่ายอะไรเลยนะ ดูดิ คือคอมโบมันดีนะเนี่ย ดูดิ มันไปเรื่อยๆ แต่ดูมันจ่ายนะ รอบละ สองบาท สามบาท สิบบาท อย่างเงี้ย โอ้โห อันนี้ขอกลับกันมาหน่อย เออ กลับกันมาเถอะ แต่มันจะกลับยังไงให้คุ้มวะ แม่งโดนไป สองสามพัน ก็เอาให้สุดเลยแล้วกันเนาะนะ ไหนๆก็มาขนาดนี้ละ เราก็คงจะไม่ได้ตามแล้วแหละเกมนี้ กลับไปตามเกมวัวเหมือนเดิมเนาะนะ เกมไหนเล่นได้กำไรก็เล่นเกมนั้นเนาะ นานๆทีค่อยมาเล่นแล้วกันเกมนี้เนาะนะ อื้อหือดูแล้วมันมันเหมือนมันจ่ายยื้อมากกว่านะ มันไม่ได้มีแบบตัวแบบตูมตามดีๆมาเลยอะไรเงี้ย อืม คือผมว่ายากมากๆอะที่มันจะจ่ายแบบ combo bet ยี่สิบสามสิบไปเป็นพันได้แล้วนะ มันต้องโดนตัวอะไรขนาดไหนวะนะอะ ขยับลงแถวนี้ โอ้โห ไปโดนแถวนู้น เออ ได้อยู่ อีกนิดนึง นี่มัน โอ้โห เอาเว้ย เอาอยู่เว้ย เออ อ่ะ มา อัดให้สุดแล้วหยุดที่ตรงไหนก็เดี๋ยวว่ากันอีกที แต่ไงเนี่ยวันนี้ผมเตรียมใจมากับเกมใหม่แล้วนะ คิดว่ามันคงไม่ได้หรอก ผมไม่น่าจะดวงดีกับการเล่นเกมใหม่มากเท่าไหร่ อ่ะ ทุกนะฮะ ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ถ้าใครที่อยากไปตามเกมนี้เนี่ยก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดนะครับผมมีอัตราการแตกของเกมนี้อยู่ รอจังหวะดีๆแล้วกันนะครับผมนะ ผมว่าแนะนำว่าให้เว้นเกมนี้เนี่ยสักสักวันสองวันให้เกมมันเข้าที่เข้าทางก่อนแล้วค่อยไปเล่นก็ได้แล้วนะ แต่ผมว่าช่วงต้นๆเนี่ยมาดีมากนะ แต่หลังๆเนี่ยก็ตามสเต็ปแล้วนะ ดูดเหมือนเดิมนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะ สวัสดีครับผม